กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่วัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครได้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายเกรียงศักดิ์บุญยประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาและประชาชนเข้าร่วม นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อพุทธศาสนิกชน ที่เป็นประสบกนิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันสร้างความสามัคคีปรองดองด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ในส่วนกลางจะได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร โดยมีพระธรรมราชานุวัตรเจ้าวาดวัดโมลีโลกยารามเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ และในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันเดียวกันได้จัดให้มีพิธีเจริญนวกหายุสมธรรมณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีพระธรรมไตรโลกาจารย์เจ้าวาดวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานสงฆ์ในพิธีในส่วนภูมิภาคได้จัดให้มีการจัดกิจกรรมสี่กิจกรรมตามความเหมาะสมของแต่ละจังหวัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ โดยได้ร่วมกับคณะสงฆ์วัดโมลีโลกยารามนะครับและก็พุทธศาสนิกชน ในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับรวมถึงได้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่วัดโมลีโลกยารามนะครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาก็จะมีการจัดกิจกรรม นะครับทั้งในการสวดนวคหยุสามธรรมนะครับในการถวายเป็นพระราชกุศลนะครับรวมถึงจะมี การถวายราชสดุดีนะครับที่ อาคารกระทรวงวัฒนธรรมต่อไปนะครับรวมถึงได้มีเว็บไซต์ ในการเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมลงนามถวายพระพร แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มนะครับอาจจะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ในในชุมชนหมู่บ้านซึ่งไม่ได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็เป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาต่อไปนะครับ